สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวครับผมตินะฮะวันนี้จะมานำเสนอเมนูน้ำพริกทางภาคเหนืออีกตัวหนึ่งซึ่ง ส่วนประกอบเนี่ยน้อยมากแล้วก็ หาได้ไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็ทำง่ายด้วยนะฮะ โอเคเรามาดูส่วนประกอบกันเลยครับ น้ำพริกแคบหมูนะครับส่วนประกอบหลักเลยก็คือแคบหมูนะฮะซึ่งถ้าเกิดเป็นติดมันมากถ้าเป็นติดมันมากๆหน่อยก็จะยิ่งอร่อยเลยนะฮะแต่วันนี้เป็น แบบนี้เนาะก็อาจจะเพื่อสุขภาพนิดนึงซึ่งที่จริงแล้วผมหาซื้อไม่ได้นั่นเองนะฮะ น่าเสียดายมากเลยแล้วก็พริกหนุ่มนะฮะ ทางที่ดีถ้ามีพริกดิบด้วยก็สีมันก็จะสวยนะฮะแล้วก็จะ เนื้อมันก็จะ แบบว่า เข้มข้นขึ้นอีกหน่อยนะฮะอันนี้เกลือ กระเทียม2แบบเลยนะฮะให้จะได้มีแบบว่ามีเนื้อหน่อยแล้วก็อันนี้ก็หอมมากๆด้วย แล้วก็หอมแดงครับ แล้วที่เหลือก็คือผักลวกกับผักสดนะฮะที่จะมากินคู่กันฮะ โอเคครับสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ เริ่มด้วยวิธีแรกเลยนะครับก็นำพริกพวกนี้เนี่ยมาย่างนะฮะพริกกระเทียมหอมแดงนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะมากึ่งคั่วกึ่งย่างกันนะฮะเพราะว่าเราไม่มีเตาถ่านเนาะ แล้วก็เราเคยแบบว่าเสียบไม้ย่างไปแล้ววันนี้เรามาลอง กึ่งย่างกึ่งคั่วกันบ้างนะฮะ เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ย่างให้แบบว่าไม่ไหม้นิ่มๆหอมแดงก็ไม่ไหม้นิ่มๆส่วน พริกเนี่ยก็ย่างจนแบบว่านิ่มแล้วก็เปลือกเนี่ยลอกออกมาสามารถดึงออกมาได้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็เอาเม็ดออกแล้วก็มาตำกันฮะ ตอนนี้ก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับให้ทั้งหอมแล้วก็ ทุกอย่างโอเคแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่มันใกล้จะสุกกันครับ น้ำพริกไม่ใช่พริกหนุ่มนะฮะตอนนี้ก็เสร็จแล้วลอกง่ายอย่างนี้นะฮะเวลาย่างก็ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะฮะแล้วก็ ถ้าย่าง นานไปเนี่ยเนื้อมันก็จะติดแห้งติดกับหนังนะก็จะใช้ไม่ได้ต้องพอดีพอดีนะฮะแต่ไฟค่อนข้างแรง มันก็จะหอมกว่านะฮะ พอลอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะเอาเม็ดออกนะฮะ เอาช้อนเขี่ยออกนี้ก็ออกแล้วนะครับ นี่นะฮะทำจนหมดเลยแล้วก็ <coughs> เดี๋ยวเราเอามาตำกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูตอนตำกันนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปจัดจานกันก็คือ การตำนั่นเองนะฮะง่ายมากแค่คั่ว หรือไม่ก็ย่างนะฮะแล้วก็ตำปุ๊บก็เสร็จเลยฮะ โอเคใส่กระเทียมกับหอมแดงลงไปตำนะครับ บางทีถ้าเกิดย่างแล้วมันดำเกินไปเงี้ยเราก็ดึงไอ้พวกดำๆไม่ไหม้ออกนะฮะ ก็ เดี๋ยวเป็นมะเร็งนะครับกินมากๆก็ไม่ดีเนาะ แต่บางคนเขาก็บอกว่าอร่อยกันนะผมก็ พยายามไม่ใส่ดีกว่า น้ำพริกตัวนี้จะเป็นน้ำพริกแบบ แห้งๆนะครับ จะไม่เหมือนพวกน้ำพริกกะปิหรือว่าน้ำพริกอย่างอื่นที่จะต้องกินแบบว่า มีน้ำมีเนื้อแฉะๆคืออันนี้จะเป็นแบบว่าเนื้อล้วนๆนะ ละเอียดแล้วนะครับ พริกย่างฮะพริกหนุ่มที่เราย่างไป เหมือนเดิมนะครับคือ ถ้ามีพริกดิบเนี่ยใส่พริกดิบลงไปด้วย เนื้อมันจะไม่แฉะเท่าพริกหนุ่มนะฮะแล้วก็รสชาติก็จะต่างกันนิดหน่อยสีก็จะเขียวเข้มกว่าน่ารับประทานนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ผมใส่เกลือไปนิดเดียวนะฮะเพื่ออะไร เพราะว่าแคบหมูบางที่เนี่ยเขาจะปรุงรสมานิดหน่อยบ้างก็ใส่เกลือบ้างก็ใส่เป็นแบบ ผงปรุงรสเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็จะใส่เกลือนิดเดียวก่อนเพราะว่าแคบหมูของผมวันนี้เนี่ยมันมีรสเค็มอยู่แล้วนิดนึงนะฮะ โอเคแล้วก็ สุดท้ายเลย แคบหมูของเรานี่เอง ขยำนิดนึงช่วยกัน จะได้ละเอียดไวๆ ใส่ไปเยอะๆนะฮะ เพราะว่าอร่อยครับ แต่บางทีเยอะไปก็ไม่ดีฮะ <laughs> เพราะว่าพริกกับกระเทียมเรา อาจจะไม่เยอะเท่านั้นนะฮะ ก็ตักออกอย่างนี้นะฮะ ตำจนละเอียด แบบว่าไม่ต้องละเอียดหมดฮะคือเหลือให้แบบว่า มีกรุบกรอบมีเคี้ยวมีเนื้ออะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ที่เหลือก็ชิมรสชาติแล้วก็ลงจานงั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนลงจานกันเลยนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ตักลงจานแล้วนะฮะ อาจจะมีผักชีหรืออะไรแต่งหน้านิดหน่อย แล้วก็ที่เหลือก็คือผักลวกของเรา ไอ้ส่วนที่กินดิบได้ก็กินดิบเลยนะฮะ จะมีประโยชน์กว่านะฮะ เพราะว่าวิตามินมันก็อย่างที่รู้ๆกันนะฮะ ละลายในน้ำนะฮะ แล้วก็ ขอให้สนุกกับให้ enjoy eating นะฮะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ฮะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ